beautiful dark a เจ้าสบายดีคลิปนี้คอยกับซีมาแนะนำอาวิธีการเปิดปุ่มโฮมตัวนี้เนาะอ่าโตที่คอยเข้ามาสาธิทิเนี่ยเป็น iPhone 6เนาะเป็น iPhone 6 ถ้าว่าผู้ใดย,ยังบ่ทันทเปิดถ้าว่าจักเปิดกับเบิ่งคลิปนี้กัเฮ็ดนําได้นเนาะด้วยว่าอยากปิดกับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เข้าปิดถ้าว่าบ่อยากใส่ปุ่มตัวนี้วิธีการก็กเข้าไปที่อ่อการตั้งค้าวิธีการเปิดหรือว่าการปิดเข้าไปที่การตั้งค้าแล้วไปที่อ่อตัวทั่วไปนี่บางโหลดมันจะโฉบอยู่บนนี้เลยเนาะ โชว์จุดเมนูตัวนี้เลยแต่ว่าไอโฟนหกนี่ตอนใี้เขาไปทีการตา่าง่าทั่วไปเนาะอ่าวก,การสวยการเข้าถึงนี่ใหไปซอกอซื้อตัวนี้เนาะบางบ้างลนกับการการสวยการเข้าถึงมันจะมาโชว์จุดทางนอกนี่เนาะมันจะเลี่ยงลงมาแถวนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นไอโฟนหกเนาะตอน,นี้เขาไปทีอ่ะทัวไปหันให้ซอกหาอ้าคำบากั้นสวยกันเขาถึงนี่เนาะเดี๋ยวอ่ะเดือนลงมาอ่ามันจะมีอยู่วันนี้เนาะ assist i v e task assist i v e task แถววังคิดน so right. so, right so, ี่เนาะแถววังคิดนี่ถ้าไปจากปิดกับกดปิดอยู่วันนี้เนาะถ้าฟลอรีมีแล้วถ้าอยากปิดกับสมัติกดปิดอยู่วันนี้ไรถ้าบ้าบูมีก็อยากเปิดกับกดเปิดอยู่วันนี้ไรอ่ามันจะมีฟังก์ชันในเฮาสมัตตังค้าเนาะมาเตะเตะซองค้งให้มันเป็นยังเนาะก็สมัติเลือกไรตังค้าเลยตามต้องการเนาะเรื่องแบบกดค้างบ่อกดค้างเขาสิตังใช้แบบไรฮะกะ สามารถเลือกได้เนาะกดค้างจะเป็นเฟิร์มเสียงลด,ดเสียงบหมก,ก็สามารถสามารถเลือกได้ตามรายการนี่ถ้าจากเปิดก็กดเปิดจู่วันนี้ก็ได้เลยเนาะกดเปิดจู่จวนนันนี้จบคลิปเซนนี้เนาะวิธีการปิดเปิดก็สามารถเอาไปน้ำใช้ได้เนาะ ขอบใจขอขอบใจ